สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เชลซีเสียผู้เล่นเพิ่มอีกคน เกปาเปิดตัวกับอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ พร้อมข่าวช็อกอีกระลอก เมื่อโนนิมาดูเอเก้กลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปของปืนใหญ่ ข่าวร้อนวงในทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ ห้ามพลาด
สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา อาร์เซนอลประกาศคว้าตัวเกปา อาริซาบาลากาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจากเชลซีอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญายาวถึงปี 2028 และค่าตัวที่สื่ออังกฤษคาดการไว้เพียง 5 ล้านปอนด์เท่านั้น การย้ายครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของทัพปืนใหญ่ ในการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า เกปาในวัย 30 ปี ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก โดยมูลค่า 80 ล้านยูโร เมื่อครั้งย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาร่วมทีมเชลซีในปี 2018 แม้จะมีช่วงเวลาที่ท้าทายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เกปาก็พิสูจน์ตัวเองในฤดูกาล 2024-2025 ด้วยการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับบอร์นมัธภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อีราโอลา โดยลงเฝ้าเสาไปถึง 35 นัดรวมทุกรายการ แบ่งเป็น 31 นัดในพรีเมียร์ลีกและ 4 นัดใน FA ครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมั่นใจที่กลับคืนมา ในการแถลงข่าวเปิดตัว เกปาเผยถึงความรู้สึกของเขาด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่น ผมมีความสุขจริง ๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ ตื่นเต้นมากๆ และตั้งตารอสิ่งที่กำลังจะมาถึง ความทะเยอทะยานของสโมสรนี้ชัดเจน ตั้งแต่ผมคุยกับมิเกลอาร์เตตาและอินยากิกันยา พวกเขาแสดงให้ผมเห็นถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะคว้าชัยชนะ ผมเชื่อว่าเรากำลังเข้าใกล้การคว้าแชมป์ และผมหวังว่าเราจะทำมันให้สำเร็จร่วมกัน คำพูดของเกปาสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของอาร์เซนอลที่กำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายใหญ่ ภายใต้การนำของมิเกลอาร์เตตาที่สร้างทีมด้วยความสมดุลระหว่างนักเตะหนุ่มและผู้เล่นมากประสบการณ์ การเซ็นสัญญาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ยังนำประสบการณ์ระดับสูงมาสู่ทีม เกปาเคยผ่านการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก และแชมป์อื่นๆกับเชลซีทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการแข่งขันกับดาวิดรายา มือหนึ่งคนปัจจุบันของทีม การแข่งขันในตำแหน่งนี้จะยกระดับมาตรฐานของทีม และเพิ่มโอกาสในการคว้าถ้วยรางวัลที่อาร์เซนอลโหยหามานาน นอกจากนี้ค่าตัวเพียง 5 ล้านปอนด์ถือเป็นดีลที่คุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับประสบการณ์และคุณภาพของเกปา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดของทีมงานอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายนักเตะ การมาของเกปาคือสัญญาณว่าอาร์เซนอลพร้อมท้าชิงทุกแชมป์ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 โดยขุมกำลังที่ผสมผสานระหว่างนักเตะดาวรุ่งอย่างบูคาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ และผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างเกปา ทีมปืนใหญ่กำลังอยู่ในเส้นทางที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ฤดูกาลหน้าจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขาจะสามารถยุติการรอคอยแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ยาวนานกว่า 20 ปีได้หรือไม่ แล้วคุณคิดว่าอย่างไรกับดีลนี้ เกปาจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้อาร์เซนอลได้หรือไม่ ค่าตัวเพียง 5 ล้านปอนด์สำหรับเกปา คุ้มค่าจริงหรือ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปของคลิปนี้เป็นเรื่องของมาดูเอเก้ปีกตัวพริ้วของทีมเรา เมื่อมีการรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังวางแผนเสริมทัพครั้งใหญ่ โดยเล็งไปที่โนนิมาดูเอเก้ปีกดาวรุ่งของเชลซี มาดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นการย้ายทีมที่เปลี่ยนโฉมเกมของทั้งสองทีม หรือแค่ข่าวลือที่ถูกพูดถึงเกินจริง ไปติดตามกันเลย ตามรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวฟุตบอลชื่อดัง ระบุว่าอาร์เซนอลกำลังมีการพูดคุยภายในเกี่ยวกับการคว้าตัวโนนิมาดูเอเก้ปีกวัย 23 ปีจากเชลซี ซึ่งการเจรจานี้แยกออกจากดีลของเอเบเรชีอีเซ่ที่เคยถูกพูดถึงเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ที่น่าสนใจคือยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการส่งไปให้เชลซี หรือตัวนักเตะเลย โนนิมาดูเอเก้ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามอง โดยในฤดูกาล 2024-2025 เขาทำไป 7 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 28 นัดในพรีเมียร์ลีก จากสถิติข้อมูลจากออปตาความสามารถในการเลี้ยงบอลและการสร้างสรรค์โอกาสของเขาทำให้หลายทีมสนใจ รวมถึงอาร์เซนอลที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับฝั่งปีก เพื่อท้าทายตำแหน่งแชมป์ในฤดูกาลหน้า จากข้อมูลล่าสุดเชลซีดูเหมือนจะเปิดโอกาสให้โนนิมาดูเอเก้ย้ายทีมได้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม โดยมีรายงานว่าพวกเขาอาจตั้งราคาไว้ที่ราว 45-50 ล้านปอนด์พร้อมโบนัส ซึ่งอาจขึ้นอยู่กับที่เชลซีต้องการเงินทุนเพื่อเซ็นสัญญานักเตะใหม่ เช่น ชูอัลเปโด และเจมี่คิตเทนส์ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา ความเคลื่อนไหวนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของเชลซีที่มักทำกำไรจากนักเตะเยาวชน โดยในอดีตพวกเขาทำเงินได้มากกว่า 1,000 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะ การที่อาร์เซนอลสนใจโนนิมาดูเอเก้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ การย้ายทีมครั้งนี้อาจช่วยเพิ่มมิติให้กับเกมรุกของมิเกลอาร์เตต้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงการที่บูคาโยซาก้าเป็นตัวหลักฝั่งขวา แต่มีประเด็นที่น่าคิดเมื่อโนนิมาดูเอเก้เอง เคยบอกผ่านตัวแทนว่าไม่ต้องการเล่นฝั่งซ้าย ซึ่งอาจสร้างความท้าทายในการจัดทีม หลังข่าวนี้หลุดออกมาแฟนบอลทั้งสองทีมมีปฏิกิริยาแตกต่างกัน บางส่วนของแฟนเชลซีรู้สึกเสียดายที่อาจเสียดาวรุ่งไป ขณะที่แฟนอาร์เซนอลบางกลุ่มตั้งคำถามว่าทำไมต้องซื้อนักเตะจากคู่แข่ง หรือบางคนถึงขั้นล้อเลียนว่าอาร์เซนอลจะกลายเป็นทีมสีน้ำเงินหรือเปล่า แต่หากมองในแง่กีฬาการย้ายทีมนี้สามารถจุดประกายความตื่นเต้นได้แน่นอน ณ วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:26 นาทีตามเวลาไทย ยังไม่มีพัฒนาการใหม่ใดๆ นอกเหนือจากที่โรมาโนรายงาน แต่ตลาดซื้อขายนักเตะร้อนแรงนี้บอกเราว่าทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา อาร์เซนอลยังมีตัวเลือกอื่นๆ เช่น โรดิโกจากเรอัลมาดริด หรือคริสเตียน มอสเควราจากบาเลนเซีย แต่โนนิ มาดูเอเก้ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่เข้าถึงได้มากที่สุดในตอนนี้ เชลซีเองก็มีแผนเสริมทัพต่อเนื่อง และการปล่อยโนนิ มาดูเอเก้อาจเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างทีมใหม่ อย่างไรก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจอย่างไร และโนนิ มาดูเอเก้จะยอมรับบทบาทในทีมปืนใหญ่ได้หรือไม่ และนี่คือเรื่องราวล่าสุดของโนนิ มาดูเอเก้กับอนาคตที่อาจเปลี่ยนไป แต่ก่อนจากกันมาช่วยกันตอบคำถามนี้หน่อย คุณคิดว่าโนนิ มาดูเอเก้จะเหมาะกับอาร์เซนอลจริงหรือ หรือนี่จะเป็นดีลที่เสี่ยงเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวร้อนๆในการเสริมทัพของเชลซี มีรายงานว่าชูอัลเปโดรกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติบราซิลวัย 23 ปี เพิ่งเซ็นสัญญากับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งกรุงลอนดอนอย่างเชลซีเป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวฟุตบอลชื่อดังดีลนี้มูลค่ารวมกว่า 60 ล้านปอนด์และสัญญาของเขาจะยาวถึงปี 2032 เลยทีเดียว มาดูกันว่าทำไมดีลนี้ถึงเป็นที่พูดถึงในวงการลูกหนัง และเขาจะพาเชลซีไปได้ไกลแค่ไหน ในศึกคลับเวิลด์คัพที่เชลซีผ่านเข้ารอบลึกไปแล้วด้วย ชูอัลเปโดร เดิมทีค้าแข่งกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในพรีเมียร์ลีกก่อนที่เชลซีจะคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยการทุ่มเงินก้อนโต ซึ่งดีลนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเลือกเชลซีแทนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเขาในโปรเจกต์ใหม่กับสิงโตน้ำเงินคราม การย้ายทีมครั้งนี้ยิ่งทวีความน่าสนใจ เมื่อพิจารณาว่าชูอัลเปโดรอาจจะได้ลงสนามในศึกคลับเวิลด์คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่เชลซีจะพบกับพาลเมรัส ทีมจากบราซิล ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ที่ฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา สำหรับแฟน ๆ ที่อาจไม่คุ้นชื่อเขา ลองมาดูเส้นทางชีวิตของชูอัลเปโดรกันหน่อย เขาเกิดที่ริเบยังเปรโต ประเทศบราซิล และเติบโตท่ามกลางความยากลำบาก เนื่องจากพ่อของเขาซึ่งเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ต้องโทษจำคุก 16 ปี แต่รับโทษไป 8 ปีจากคดีสมรู้ร่วมคิดฆาตกรรม แต่ด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่น เขาฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงจุดนี้ เริ่มต้นจากระบบเยาวชนของฟลูมิเนนเซ่ ก่อนจะพัฒนาตัวเองจากมิดฟิลด์ตัวรับ สู่กองหน้าที่เฉียบคม และย้ายมาแจ้งเกิดในยุโรปกับวัตฟอร์ด ก่อนจะย้ายไปไบรตันและระเบิดฟอร์มในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สถิติของเขาน่าประทับใจไม่น้อย โดยเฉพาะการทำประตูใส่ทีมใหญ่ ๆ ในลีก ซึ่งทำให้เชลซีมองว่าเขาเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในแนวรุก แม้ว่าทีมจะมีกองหน้าชั้นนำอยู่แล้ว แต่ชูอัลเปโดรถูกยกย่องว่า มีจุดเด่นในการเชื่อมเกม และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่กุนซือเอนโซมาเรสกาต้องการสำหรับระบบการเล่นของทีมในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ด้วยการแข่งขันคลับเวิลด์คัพที่ขยายเป็น 32 ทีม และมีเงินรางวัลรวมถึง 97 ล้านปอนด์ การมาของเขาอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้เชลซีคว้าถ้วยนี้ได้สำเร็จก็มีความเป็นไปได้ เชลซีตอนนี้เหลือเป็นตัวแทนเดียวจากอังกฤษในรายการนี้ หลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบไปแล้ว และการมาของชูเอาเปโตรอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่พาทีมไปถึงแชมป์ได้หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป และคุณคิดว่าไหมชูเอาเปโตรจะปรับตัวเข้ากับเชลซีได้ดีแค่ไหน และเขาจะพาทีมคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพได้สำเร็จหรือเปล่า แชร์ความเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลเด็ดๆแบบนี้ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน